สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะเล่นเกม GTA San Andreas ในเวอร์ชันมือถือ Android ครับ ก่อนจะไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกม GTA แบบดีแบบนี้ต่อไปนะครับว่าเรามาเดินทางมาถึงตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว โอเค มาทำภารกิจกันต่อเลย จี เจ Come on โฟ อื้อหือไปภารกิจต่อไป ห้าห้า วีทิป โทรศัพท์เขาครับ โย่ what's up
It's fucked up.
เป็นบ้าอะไรของนายเนี่ย
I can honestly say I wish you was here.
คุยโทรมาคุยดีๆไม่ได้เหรอ เอาเอานะฉันแค่เราเล่น ชิวๆแปะๆนะ นายอยู่ออฟฟิศไหม ฉันจะเข้าไปหาใช่ อยู่โรงรถเหรอ
Hey, motherfucker, the code of the streets is that I don't snitch.
ฉันมีรถให้ นายสบาย
I don't give a fuck if he kills you, me, my brother.
จะเอายังไงก็เอามา ฉันอยู่กับครอบครัวฉัน อย่ามายุ่ง
Street cats don't call no cops.
ตำรวจ ไอ้ตำรวจนอกรีด
Oh, yeah?
โอ้ใช่
Well, where I go find him?
ฉันย้ายมาซานฟรานซิสโกแล้ว นายไม่ต้อง มา
Oh, for sure.
ตามตัวฉันหรอก โอโอเค มีงานเข้าฮะ ไปไหนเอ่ย ปั๊บ ขออนุญาตดูแผนที่แป๊บหนึ่ง โอเค ข้างร้านพิซซ่า ไปดูสายสืบเหรอ เออนะ The ดี เอ อะไรนะสักอย่างนะครับ ไป อ่านก็ไม่ค่อยออกครับ เราไปกันดีกว่า ซี เจ Come on ฟู อย่าเพิ่ง Come on ฟู อืม พอดีผมปรับปุ่มไว้หน่อยให้บังคับง่ายฮะ นี่ฮะ มา ปิ๊บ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 ไป เมืองที่เต็มไปด้วยรถมากมาย เลี้ยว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 ดิบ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 เฮ้ยเบรกเบรกเบรก อุ้ย อือไป เบรกเดี๋ยวสักครู่ครับขออนุญาตปรับปุ่มแป๊บนึงฮะ ปุ่มดิสมันอยู่ไกลไปโอเค โอเคไป น้อยไปใหญ่เลย เฮ้ยเบรกเบรกเบรก ไปสักทีซีเซเว่นเฮ้ย เฮ้ยเออเออชนไปเลยแล้วเลยแล้วเปรตเลย ขับเพิ่มมาหน่อย มาฮะ มาตรงนี้ เป็นร้านอะไรสักแห่งหนึ่งฮะ เยียดจอด ถึงที่ใหม่เลยสวัสดิภาพ อ๋อ มีบอยรับรถอยู่สามคนครับ ยังไงต่อเราต้องขับตามไปอ่ะ ภารกิจนี้น่าจะจะขโมยชุด ชุดเด็กบอยครับ ผมจำได้อยู่ครับ เล่นสมัยตอนเด็กๆไม่ค่อยไป ต้องย่องไป เก็บมันซะ แล้วขโมยชุดมันมา จอดตรงนี้แล้วกัน พอรู้แล้วฮะ เก็บด้วยปืนเก็บเสียง อันเงียบเชียบ nobody nobody shoot nobody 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 ขโมยชุด
Ah, you so kind.
เออ you so car ไป รับรถ ไปรับรถกัน บอย รถสปอร์ตนี่แหละ ไป ยังไม่ทันปิดประตูเลย ซี เจ ไปครับ อืมเอียดเดี๋ยวสักครู่ครับ ขออนุญาตตั้งค่าแป๊บหนึ่งฮะ ปุ่มมันน้อยจัดเลยฮะ ปึ๊บ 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 เฮ้ย เออ โอเค ได้ละ ประมาณนี้ โอเค ปุ่มใหญ่ขึ้นละ เมื่อกี้มันน้อยไป น้อยเกินฮะ กดไม่ค่อยโดน โอเค เรามายืนรอรับรถกันดีกว่า รถไอ้หมอนี่ก็จอดอยู่ตรงนี้ ทิ้งแม่งไปเลย เก็บปืน มี RPG ด้วยฮะ
Ah, you must be the new boy.
อ่า
Get in line.
ฉันเป็นเฮียบอย ผู้ซึ่งเด็กผู้ผู้รับรถ จำไว้นะครับ รถไอ้คันสีเขียวขี่มาครับ ใส่ชุดสูทสีดำอ่า ยังไม่มาครับ ยืนรอรถมาฮะ <laughs> อ้าวเฮียนี่ ผมเพิ่งเอารถขึ้นไป ขึ้นมาจอดครับ มันขับไปแล้ว โอเค ช่วยย่นระยะเวลาเราไปได้เยอะ มาอย่างไรรถเขียวมามาแล้ว ไอ้คันนี้แหละ ใช่ไหม ชุดสูทสีดำ นี่ไม่ใช่ครับ ต้องชุดสูทสีดำ นายไปก่อนเลยพวก ฉันรอชุด ชุดเด็กบอยสีดำ หรือว่าหัวหน้าพนักงาน อืม ยืนรอครับ ไงพวกพาสาวไปปี้สินะ อยากไปด้วยจัง มายังฮะ นี่วะ ยังไม่เห็นรถมาจอดเลยฮะ โบ เมื่อไรจะมา ต้องรอสักพักนึงฮะเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็มาเองฮะมาแล้วไงไงรถสีเขียวขี่ม้ามาแล้วจอดเข้ามาเลยพวก โอชาโดโอชาโด อ่าจะล่อกันแล้วครับหน้าโรงแรม โอเคครับรู้เรื่อง
Take the car.
เออรู้แล้วไอ้เปรต จะล่อมึงคนแรกเลย ดูไหม ฉันขโมยรถ แต่ฉันคือโจร อืมขโมยรถไปทำไปต่อยอดธุรกิจนะครับ เอียดเบรกเบรกเบรก เอาไปจอดที่อู่เรา อู่แมนดื้อแมน บีดเบรกเบรกเบรกเอ้ยเฮ้ยอย่าชนอย่าชน ชนไม่ได้ชนไม่ได้ไป อืมเบรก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 แล้วก็ไป ขับไปดีๆนะซีเจ อย่าให้มีแม้แต่รอยขีดข่วน เนียด นี่มอไซค์คันตำรวจฮะ มาได้มาแล้วหนึ่งคัน Come on ฟูเบรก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 แล้วเข้าเลี้ยวขวาเข้าไป มา เรียบร้อย โดรถขโมยรถมาหนึ่งคันนะ ดึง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  อ่าจะอ๋อยังไม่จบครับอ๋อเอารถมาดัดแปลงแล้วไปจอดไว้ที่เดิมอะ มีจับเวลาสองนาทียี่สิบสองวิฮะ อย่าอย่าชนนะเว้ย เป็นรถ ติดระเบิด รถติด จี พี เอส หรือติดระเบิดหรือเปล่า จับเวลาด้วยฮะท่านผู้ชม เราสองนาทีแปดวิละ รถมาดัดแปลงให้เขาแล้วก็ ไปจอด คืนเจ้าของฮะ เจเจนี่นาย เอามาดัดแปลงนายนี่มันร้ายกาจจริงๆ ไปก่อเหตุโศกนาฏกรรมหรือเปล่า เอียดเอียดเอียด มาแล้ว เฮ้ยมา เราต้องบึ้มบึ้มโรงแรมหรือเปล่า เด็กรับรถจอด เราไปทางไหนวะ จอดไว้ตรงลานจอด ตรงนี้ไง เข้ามาเลยพวก เอียดเอียดจอดโอเค ดึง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 เอาไซเอาไซ เอาไซเหรอออกไปจากที่นี่ ฉันขอรถก่อนก่อนไปฉันขอรถติด สักคันสิ ขี้เกียจวิ่งไปแล้ว โอ้แมน ไปรออยู่หน้าโรงแรมเหมือนเดิม ลงรถ กดระเบิดซะ โทรหาซะ
Hello?
ฮัลโหล
This we tip. I seen something highly suspicious you should come check out.
ฉันทำตาม ที่นายบอกเลยนะในแก่การยัง ไงก็เชิญเลย รถอยู่ถึงเป้าหมายแล้ว อืม อ๋อ แสดงว่ายัดสิ่งผิดกฎหมายไว้ในรถครับ วางไว้ ยกมือขึ้น ลงมาจากรถ งั้นฉันจะเป่าบาน นาย
You know who you're fucking with here?
คน ฉันทำอะไรผิดวะ
I'll have your badge, you moron.
มีใครแจ้งวะ ไม่ อยู่ปากซะ คำพูดใน ต้องใช้ในชั้นศาล
Found anything?
ว้าว
He's got half of Mexico in here.
ของดีจากเม็กซิโก ด้วย
Must be two tons of Mary here.
แป้งไงนะ
What?
มีแป้งเต็มเลย บอสอะไรวะ
But I've never seen... How could it be?
มันอยู่ในรถฉันได้ไง ฉันไม่รู้เรื่อง
Hell of a defense you got there, buddy.
อย่าพูดมาก เจอบาทาให้ โอ้โห โดนหลังมือไปครับ เรียบร้อย ภารกิจยัด ยัดสิ่งเสพติด ให้ครูเลยครับ โอเคครับ โต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึกผ่านไปแล้ว มา จบไปหนึ่งภารกิจ ไปกันต่อแล้วครับ ซีซ่า ขโมยฟูไอ้ไอ้ขอบวก
Marcus Queensberry rules only, baby.
บวกบวกสมัครนี้นักธุรกิจเหรอ นักธุรกิจขอบวกกันไหม บวกกันไหมเออยุบ
You got heart, huh?
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม เปรี้ยวเห รอ
Is this for me?
ขอสักหน่อยเหอะโหขับรถหนีฮะ แค่นี้มันกลัว มา พีเจลำบึกฮะ ไงตำรวจ สักยกไหม
You looking to be taken in?
เออรู้แล้ว สักยกไหม
What the hell?
What the hell What the hell อุ้ย What the hell ขอ
I'm a man of peace, baby.
สักหมัดเถอะ แล้วก็หนีหนีหนี
It's quite the most devious thing.
ต่อยแล้วก็วิ่งฮะ ตาม ตามไม้ทันสิ ตามไม้ทัน
You want to be a victim of a jacking or a homicide?
ตามไม้ทันสิ โอเคครับ ไปที่บ้านเรากัน โอเค เราไปรถไปจอดที่อู่ เบรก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  อุ้ย ชนชน ชนแล้วชนแล้ว ชนแล้วไป ไปครับ เบรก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  เฮ้ย จอดจอดจอด ฟืบ โอเคครับ ขอ save ไว้กันเดี๋ยวก่อน มา เบรกเอียด โอเค save ไว้กันเหนียว จอดจอดจอด save ก่อน โอเค โอเค เรามาลุยกันต่อเลยครับ ไปที่ภารกิจ ซี เจ บ้านเรา โอ้โหลูกน้องเรากำลังทำความสะอาดเช็ดรถ ที่ขโมยมาครับ
Hey, homie.
เฮ้ยเป็นไง เพื่อนธุรกิจดีไหมว่าไงซีเจ
What up, Carl?
Going on?
เฮ้ยตายสิ ฉันจะพักผ่อนไม่ได้พักผ่อนอะไรนะไอ้พวกหลังบ้านเราสิทำงานเสียงดังไม่ได้พักผ่อน เดี๋ยวฉันจัดการเองไม่ไม่ไม่
I got this.
นายคนอยู่เฉย เดี๋ยวฉันจะไปคุยให้เอง
Respect, huh? That's right.
โอเคขอบใจมากซีเจ
I been thinking about getting me some new land anyway.
มันต้องเจอ ของจริงซะแล้ว โอเคครับของจริงมาแล้วซีเจซีเจเขาบอกว่าเขาของจริง โอเคมีออฟฟิศอยู่หลายออฟฟิศแล้วต้องถล่มออฟฟิศครับ คนงานเพียบฮะ เราต้องเข้าไปอย่างชันฉลาด มีรถตักด้วยครับ เจอยามยามกันไปซะแล้ว ซีเจจัดการ ต้องพกปืนกล ปืนกลถล่ม มาสิยิงให้ยับอะซีเจบอก เปิดเอาใครก่อน
It's my constitutional right, bitch.
เอาใครก่อน ดีเอาใครก่อนดี
I ain't such a buster now, huh?
มาสิ อย่าเสือกอย่าเสือก อย่าเสือกไปลงนรกซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว ทำไมทำไมอย่าเสือก รถไถเสือกฮะมีรถไถเสือก มีตัวเสือกรถไถเสือกลงมา
Roll out of here, now!
ลงมา
Get back here! Let's see what you got.
เฮ้ยโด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 เฮ้ยเฮ้ยหลบดิวิ่งสิซีเจเอ้ย
You gonna stay cool now.
อืม
Ah, you so kind. Like I give a fuck what you think.
เสือกเหรอเสือกเหรอ ไปขึ้นรถต่อ วิ่งไป Come on แอโท
Ain't that surprise?
แอโทแอโทมึงนี่แหละแอโท
I got a
Come on แอสโพ แอโทน้ำมันห่วยแตก ไป อืม ชนดะฮะชนดะ ซีเจชนดะ ชนดะ Where you go on เฮ้ย เฮ้ย อย่านะเว้ย เดี๋ยวมันยิงรถไถเรา Where you go on Where you go on เฮ้ยมีปืนว่ะ เฮ้ยคนงานมีปืนแม่งใส่งานให้เขาให้พกปืนด้วยเหรอ ตาฉันแล้ว ถอยถอยถอยแล้วก็ชน มา โอเคมีคนเข้าส้วมครับสงสัยจะเป็นวิศวกร เกิดที่อะไรขึ้นวะเนี่ย ขออภัยครับ เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมันเละขนาดนี้ โอ้ย ทำไมมันเละขนาดนี้ ใช่ฮะนี่ฮะ เราต้องดัน โฟเอหัวหน้าทีมงานลงหลุมไปฮะ มาสิ ฉันจะฝังแกทั้งเป็น ไอ้ครวกเอ้ย นายอยู่ไหนวะ อืม อืม อย่า อย่า อย่ายุ่งกับผม อย่ายุ่งกับผม ยิงได้ยิงไป อย่ายุ่งกับผม อย่ายุ่งกับผม มา มา ดัน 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 ฮู ดัน ดัน ดันครับ ดัน ดัน เอาสิ เล่นกับใครไม่เล่น โอ้ my god ลงหลุมไปไส้เวน จอดรถ เตือนดีๆไม่ชอบ ต้องให้ชอบลงไม้ลงมือ เป็นไงล่ะ นายต้องเจอฝั่งทั้งเป็น โอเคครับ นายจะได้เลิกก่อกวนท่านสักที สั่งคิวเต็มถัง ปูนเต็มถัง เต็มถังครับ โบกแม่งเลย <laughs> ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเมื่อเจ้าเตือนดีๆไม่ฟังใช่ไหม ฝังแม่งตรงนี้เลย เป็นอนุสาวรีย์ไปเลย ลูกน้องจะได้หายเห่า ไม่กล้ามายุ่งกันสักคน อืม เต็มครับ เต็มพื้นครับ เรียบร้อย รอปูนแข็งตัว โอเคครับ เสร็จไปแล้วภารกิจนี้ อือไปจอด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 เฮ้ย จอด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  เก็บรถปูนไว้ โอเคครับ เซฟไว้กันเหนียวสักหน่อย โบกปูนฝังแล้วไม่ได้ดูแมน เซฟก่อน เซฟสักสองอัน เออ
Yeah, what?
รู้ว่าไง โอ้ หายไปไหนมา ฉันเจริโก
Hey, Jethro, what up?
ว่าไงเจริโต ฉันมีข่าวดีจะบอก ฉันอยากเจอนาย มาหาฉันได้ไหม เป็นคนขับรถให้ฉัน นายอยู่ซานฟรานซิสโก ฉันได้ข่าวมา วู้ สุดยอดมาก เลย
What is your point, Jethro?
ว่าไงเจโตร ไม่ไม่ไม่ ไม่มีอะไรหรอก ฉันอยากเชิญนายมาร่วมงานขับรถ มาโรงเรียนสอนขับรถให้หน่อย ได้ข่าวว่าเปิดอู่ไว้ไม่ใช่ซ่อมรถไม่ใช่เหรอ
Driving school?
ใช่แล้ว
Man, exactly what you trying to say, man?
ยังว่างนายก็มาอุดหนุนฉันสิ มีทางอะ ฉันก็มีความฝันของฉันที่จะทำ เข้าใจไหม เออ โอเค ฉันนี่ฉันคิดถึงนายมากนะ ซีเจไว้เจอกัน โอเคครับ เซฟไปก่อน กันเหนียว โอเคครับ สำหรับในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในตอน ยี่สิบสอง ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปครับ โอเคครับ ไว้เจอกันในตอนที่ ยี่สิบสอง นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ